สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงไม่ได้ถวายภัตตาหารพระ ไม่ได้ใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์นะคะ เพราะว่า ป้าตากำลังจะไปฟัง ผล ซี ที สแกน ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ ในวันนี้ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วคุณลุงแดง
สี่แยกมาบข่า
สี่แยกมาบข่า ถามว่ากลัวไหม กลัว เพราะอะไร แต่ถามว่า <coughs> กลัวทุกคนทุกคนต้องกลัว แล้วก็ ถามว่าเมื่อกลัวแล้วทำยังไงต่อไป ทำใจ ถ้าเป็นมะเร็งก็ทำใจ ก็แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าเราก็ถือซะว่าก็คุยกับคุณลุงแดงแล้วว่าก็ถือว่า มะเร็งเนี่ยเป็นอะไรที่ มันเป็นโรคร้ายที่ บนบนความบนความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีที่ว่า เราสามารถที่จะรู้เรื่อง รู้การเตรียมตัว ต่างๆไว้ได้เลยเนี่ย แล้วก็ มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ถามว่าถ้าเป็นมะเร็งก็ต้องปฏิบัติ สวดมนต์ ทำสมาธิภาวนาให้มากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่า บุญเก่าเรามีมาแค่ไหนป้าตาชอบบอกว่า บุญเก่าเราไม่มีท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ เจ้าคณะอำเภอบ้านค่าย เจ้าวาดวัดหนองข้าวหมูท่านก็บอกว่า ถ้าไม่มีบุญเก่าแล้วจะมาเกิดเป็นคนเหรอ แต่ถามว่า และความยากของของสี่อย่างอะที่เราจะต้องพบเจอ เมื่อเราย้ายภพย้ายชาติไปแล้วเนี่ยหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราอะจะสามารถกลับมาเกิด เป็นมนุษย์ได้อีกไหม สอง เราอะจะได้เกิดใน ศาสนาของพระพุทธเจ้า ได้พบพระศาสนาได้พบพระพุทธเจ้าอีกไหม สามเราจะได้ฟังธรรมจาก ฟังธรรมฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า อีกไหมและสี่ เราอ่ะ อันนี้ป้าตาจำไม่ได้ก็ต้องขอยกไว้ก่อนนะคะว่า ความยากสี่อย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ จงรักษาไว้เถอะในขณะที่เราทุกวันนี้เราได้เกิดเป็นมนุษย์ สองเราได้เกิดในพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรม จากธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสสอนไว้ มาแล้วนี้ สามแล้วก็เราก็ได้ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมจากพระองค์ท่าน แม้จะไม่ได้ฟังจากพระองค์ท่าน แต่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นธรรมคำสั่งสอนนะ ที่พระองค์ทรงให้ไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อเรามีโอกาสเราโชคดีแล้วในส่วนหนึ่งเนี่ย แต่ถามว่าโชคต่อไปอ่ะ จะได้เกิดอีกไหมอ่ะ อันนั้นมันก็เป็นบุญ เป็นบุญที่เป็นบุญเป็นกรรมที่เรากระทำในชาตินี้ และชาติต่อไปก็จะส่งผลของเราเอง แต่ถามว่า ถ้าชาติเราไม่สามารถที่จะบอกได้นะคุณแดงนะ เราไม่สามารถที่จะบอกเลยว่าเราเปลี่ยนภพจากชาตินี้แล้วเราจะไปอยู่ชาติที่ไหนเงี้ย เราไม่สามารถมาบอกใครต่อใครได้เลยว่า เออ ขณะนี้ ฉันน่ะ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วนะ ไปเป็นควายอยู่บ้านคนนั้นอยู่บ้านคนนี้ ไปเป็นหมาจรจัดอยู่ที่วัดนั้นวัดนี้ ไปเป็นงูอยู่ในป่า ไม่มีไม่สามารถมาบอกได้เลย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ย แต่ถามว่าเมื่อรู้มันก็คงจะโล่งโล่งใจ เดี๋ยวเราดูถนนหนทางดีกว่า วันนี้เป็นไงคุณลุงแดงอากาศ
อากาศดีอากาศดีนะ
เออเดี๋ยวนะคะ
แต่ท้องฟ้าก็
นี่ สวยงาม วันนี้อากาศดีใช่ไหมคุณลุง
ดี
แต่ก็ขออย่าให้เจอฝนเลยนะคะ เราใช้เส้นไหนคะคุณลุง
เส้น เส้นนี้เส้นอะไรเส้นบ้านบึงเอ้ยไม่ใช่
เอ่อ สายสามสิบหก
เส้น อ่าสายสามหก
สายสามสิบหกนะคะ
ระยองพัทยา
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปแยกออกไปเป็น ระยองสัตหีบ
อ่า
<coughs> เมื่อวานป้าตาก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็อยู่วันศุกร์ ทำบุญวันพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไปชลบุรี ใช่ไหมคะ ไปทำหน้าที่แม่ ซักผงซักผ้าเรียบร้อยให้ลูก แล้วก็นอนค้างหนึ่งคืน ทำเอาหงทำอาหารเตรียมไว้ให้เธอ ใส่ช่องฟงช่องฟิตไว้ แล้ว ไม่ได้ถ่ายทำคลิปทำอาหาร เพราะว่าทำไมคุณลุงแดง ห้องเธอเป็นยังไง
คอนโดแค่คอนโดมันเล็กนะไม่ทัน
คอนโดมันเล็ก อืม แล้วก็ดีนะที่ว่า
พื้นที่ยี่สิบสี่ตารางเมตรเอง
เรา เราเช่าเขาอยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าน้องอิมจะ ซื้อคอนโด ก็จะซื้อให้มัน
ใหญ่เลย
ใหญ่ขึ้น นะคะ ให้มันใหญ่ขึ้น ซื้อไว้ เอาสัก สี่สิบสองตารางวา
เอ้ยสี่สองตารางเมตร
เออ สี่สิบสองตารางเมตร สี่สิบสองตารางวา ได้บ้านหลังทาวน์เฮาส์นะ
ใช่
เออ แล้วก็เลยบอกว่า เออ ถามว่าห่วงไหมห่วง ห่วงใครมากที่สุด ห่วงคุณลุงแดง แล้วก็เมื่อวานก็ถามคุณลุงแดงว่า กลัว กลัวหนูไหม คุณลุงแดงบอกไม่กลัว ก็เลยบอก เอาไม่เป็นไร ตอนอยู่ไม่กลัว เดี๋ยวตอนตายจะทำให้กลัว <laughs> ใช่ไหม อะไรวะ คือคนเราทุกวันเนี่ย เออ ถ้านอนแล้วหลับไปเลย มันก็ดีนะ มันไม่ต้องไอ้นี่ แต่ถ้าเกิดมันดูมันก็สะสมนะ ถ้าเราป่วยป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ย มันก็จะมองอะไรก็หดหู่ไปหมด เพราะว่ามันจะต้องพลัดพราก แต่ถ้าเรารู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า สัจธรรมของพระพุทธเจ้าเราก็จะรู้ คุณลุงแดง เสียงโทรศัพท์คุณ นาฬิกาก็จะปลุกตอนนี้ ตอนที่ตีห้าครึ่ง ปิดไปยัง
ครับ
คือ เราอ่ะจะทุกข์มากหน่อย เพราะเราเป็นคนจัดระเบียบ ของทุกคนในชีวิต เพราะเราคาดหวังอ่ะ เราคาดหวังว่า เอ่อ คนเราอ่ะนะ ป้าตา สำหรับป้าตาในชีวิตของคนเราเนี่ย ป้าตาว่า คนเราเนี่ยมันต้องมี ระเบียบวินัย มันต้องมีระเบียบวินัย มันจะมาปล่อยชีวิตแบบ ทำไมต้องตั้งนาฬิกาปลุก ถูกไหม สำหรับป้าตา ป้าตาไม่เคยตื่น ป้าตาจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุก ไม่เคยตื่นพร้อมนาฬิกาปลุก หรือบางคนนาฬิกาปลุกแล้วไม่ตื่น ไม่เคย เราต้องตื่นก่อน นาฬิกาปลุก ชีวิตต้องเดินหน้าถ้ายังมีโอกาส เอาละค่ะ เดี๋ยว เราก็ดูเส้นทางกันไปเนาะ อันนี้ก็จะเข้าหนองบอน ออกจากบ้านมา ตีห้า กว่าเนาะ
เออที่ห้ากว่าแล้ว
ตีห้า ตีห้าเกือบครึ่ง เพราะว่าวันนี้ไม่ต้องไปเจาะเลือด ถ้าไม่ต้องเจาะเลือดก็จะ ไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเจาะเลือดก็ต้องรีบไปออกจากบ้านตีห้าครึ่งชั่วโมงอะ ตอนนี้ก็ต้องต้องไปทำ เช้าเช้าก็รถใหญ่จะเยอะหน่อยนะคะ ใช่ไหม ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่แค่ เส้นทางแค่ ออกจากบ้านใส่บาตรพระใช่ไหม แล้วก็ไปบ้านหมอเบิ้มที่แกลง แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีฟังผลแล้ว ถ้าต้องรักษาหมอหลวงก็จะต้องไปส่งครู หมอเบิ้ม แล้วก็ขอทาน ขอทานทานน้ำมันสามครั้ง เออแล้วเดี๋ยวเราก็วันที่สิบสองเราก็ไป บวชพระกันนะคะ
ครับ
ไปถวาย ปัจจัยที่กัลยาณมิตรทุกท่านร่วมมาก็ สี่พันเก้า แล้วนะ
เฮ้ยห้าพันแล้วเหรอ
สี่พันเก้า จะห้าพันแล้ว บุญทำบุญนะคะ ถ้าท่านสะดวกท่านทำมากเนี่ย เราก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วย แต่ถ้าไม่สะดวกท่านทำน้อย เราก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วย เพราะว่าเจต
สิบบาทยี่สิบบาทเป็นร้อยอะไรได้ไหม
ใช่ เจตนาของท่านน่ะ มันมีค่าที่หาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า โอ๊ย ทำน้อย มีเงินน้อย ไม่กล้าทำกลัวเขาว่า กลัวคนจะดูถูก อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ พอคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย
เราก็
จิตใจเราหมองเศร้าแล้ว
แล้วเราก็ไม่ได้ทำสักที
เออ ใช่ เราก็จะไม่ได้ทำ ก็จะไม่ได้ทำสักที บางทีเขาร่วมบุญอย่างป้าตาเนี่ย เมื่อวานที่เราไปวัดเห็นไหม ท่านพระครูท่านทำทางปากทางวัดใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ เออ อบต อบ อบต ใช่ไหมของท่านน่ะ
อ่า
ออกส่วนหนึ่ง และที่วัดก็ออกส่วนหนึ่ง เราก็ร่วมบุญไปกับท่านด้วยหนึ่งร้อยบาท เห็นไหมคะ ถามว่าหนึ่งร้อยของเราอ่ะ เราก็ ลำพังป้าตาป้าตาจะคิดอย่างนี้ว่า ถ้าเราทำบุญหนึ่งร้อยเนี่ย เราก็จะ ไม่ต้องกินขนม หรือไม่ต้องอยากได้อะไร สักอย่างสองอย่าง เราก็ได้แล้ว เงินทำบุญ เราเห็นป้า ป้าป้าทั้งหลาย เขาก็จะหยิบเงินมาคน ยี่สิบบาท สิบบาทเนี่ย เขาก็ร่วมบุญกันไป เจตนาดีบุญมีอยู่แล้วนะคะ อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวเราก็แยกตรงนี้แล้วนะคะ
อ่า
ทำไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ทางเนี่ย ในรถของป้าตากับคุณลุงแดงอ่ะมันก็จะมีเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่ารถรถมันเก่านะ น็อตเนิร์ดมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หลวมเหรอ
หลวมไหมฝาฝากระโปรงฝากระโปรงรถ
ไม่หลวม ไม่ไม่เป็นไร
เหรอ ไม่ใช่ขับขับไป
ไม่ที่เราใส่มันคือพวกกระพือพวกเนี้ยพวกเฟอร์นิเจอร์
เหล็กต่างๆอะไรไอ้พลาสติกต่างๆอะไรที่มันมาแขวนอยู่ไว้ตั้งกล้องเนี่ย
อ่า อ่านะ
แล้วก็ มันมันไม่ได้ขับขับไปแล้วก็พือปลิวไปทีละชิ้นสองชิ้นนะ
ได้
อันนี้เรามาเข้ามาเส้นสายสัตหีบแล้วนะคะ
สายเนี่ยที่ไป นครราชสีมา
อืม
สายยุทธศาสตร์ทหารฝรั่งหาการทำ
อ๋อ เนี่ยป้าตาชอบอากาศแบบนี้นะ ใช่ไหม ไม่มีฝน แล้วก็
ไม่มีแดด
ไม่ไม่มีแดด
โอ้ตากลัวแดด
ใช่ เนี่ยมัน เส้นทางเส้น เส้นอย่างเงี้ย ขับรถต้องระวังนะคะเพราะทำไมคุณ มันเพลิน เส้นตรงตลอดเลยเนี่ย
ถึงแกช้า
ใช่สวย
มาจากแบบ บ้านเรา
อืม
เร็ว
น้องผักกูด นะ น้องผักน้ำ ผักผักพื้น ผักบ้านๆเลยนะ ใช่ไหมคะ ผักกูดนี่กินกับน้ำพริก เห็นไหมคะ คุณแดงเห็นข้างหน้าเราไหม เมฆสีดำ ออกทะเลไปเลย ขวามือข้างหน้านี่ก็จะเป็น เครื่องบินนะ แล้วก็เขาก็ขายอาหารขายเครื่องดื่มกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่คุณลุงแดงยังไม่ได้เป็นโรคโรคไตเนี่ย เราคงจะมากินเนี่ยนะ กาแฟ แต่ตอนนี้คือ พอโรคภัยเบียดเบียน ร้านอาหารก็จะไม่ค่อยพบหน้าเรานะ หรือไม่ถ้าเราจะไปทานร้านอาหาร เรามีความรู้สึกแบบว่าเหมือนเหมือนเราเหมือนเรายุ่งยากอะ่ะ อย่างเราสั่งต้มยำปลากระพง ไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะนาวพริกขอแยกมา น้ำปลาไม่ต้องเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบ
ต้มอะไรกันไม่รู้
<laughs> บางทีวันเด็กเสิร์ฟมันคงนึกว่าทำไมป้าไม่กินที่บ้านวะ เออเออเออ ความยากของมนุษย์มีทั้งหมดสี่ข้อ ข้อที่ป้าตาตอบไม่ได้ในตอนบอกไม่ได้ในตอนแรกนั่นคือข้อที่ว่า เรายากที่จะรักษาชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัย ได้ โดยปราศจากแต่ความ สิ่งหนึ่งเนี่ย มนุษย์เราทุกวันนี้ อายุสั้น อายุสั้นเพราะอะไรหนึ่งความประมาท สองสุขภาพ สุขภาพร่างกายของคนเราเนี่ยเป็นหลักเลยแหละความประมาทก็คืออุบัติเหตุ การขับขี่ต่างๆเนี่ย อันเนี้ย แม้กระทั่งการฆ่าฆ่าฟันกันทะเลาะวิวาทกัน มันเกิดจากความ ยากที่จะรักษา ชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยได้เนี่ย เป็นข้อที่สี่นะคะ อันเนี้ยก็ถึงและ โรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พอเข้ามาแล้วเข้าประตูแรกนะคะ ประตูแรกแล้วก็ คือเข้ามาถึงสถานที่แล้วก็ต้อง น้อมบูชา พระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จปู่และสมเด็จย่า สาธุ มาพึ่งใบบุญของพระองค์ท่าน นะเจ้าค่ะ จำได้ว่าสมัยก่อนตอนที่ผ่าตัดไทรอยด์ครั้งที่สองเนี่ย ขับรถมาเองแล้วก็มีน้องอิ่ม แต่ละน้องอิ่มมามาเฝ้าแม่ คุณลุงแดงทำงาน ได้ยินเสียงเขาเรียกว่ารถหมายเลขทะเบียนนี้ ให้ไปเอารถออก เราลืมไปว่าเราไปจอดรถ
ที่ในพล
ที่ในพล แต่เรายังบอก เรายังบอกน้องอิ่มเลยว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก เพราะว่าคุณลุงของเราทุกคนเป็นนายพลหมด <laughs> อ่ะ ไปทางนู้นก็ได้ค่ะ ข้างหน้าเขาบอกให้กดเปียว่า เอาละค่ะ ถึงที่หมายแล้ว เดี๋ยวป้าตาก็จะต้องไปทำยื่นใบนำทาง แล้วคุณคุณลุงแดงก็จะทานอาหารเช้า ในรถให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักเก้าโมง ค่อยเดินไปหาตาป้าตาที่ห้อง ห้องตรวจ หมายเลขสอง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้บุญที่ป้าตาได้กระทำมา ในทุกชาติทุกภพ อันเป็นบุญที่บริสุทธิ์ ก็ขอให้ส่งผลหากมี มีบุญก็ขอให้มีโอกาส ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อไป จนกว่าชีวิตนี้จะหมดสิ้นลมหายใจ สำหรับวันนี้ป้าตาก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ